สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูจอมและพี่วิทย์นะคะ เด็กๆคะเข้ามาแล้วอย่าลืมรายงานตัว ชื่อและห้องเข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้มีเด็กๆเข้ามาแล้วกี่คนเอ่ย 21 คนนะคะ โอ้โห เข้ามาแล้วรายงานตัวทักทายคุณครูได้เลยนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดหัวใจให้คุณครูด้วยนะคะ พี่วิทย์คะวันนี้เอ๊ะทำไมครูจอมรู้สึกเงาๆจังเลย ครูแอปหายไปไหนคะเนี่ย ครูแอปหายไปไหนนะ เด็กๆช่วยครูจอมมองหาครูแอปหน่อยได้ไหมคะ ครูแอปอยู่ไหนนะ ครูแอปอยู่ไหนนะพี่วิทย์เห็นไหมคะ อะไหนคะอ้าวครูแอปอยู่นี่เองครูแอปค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะครูจ๋อมสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
และสวัสดีท่านผู้ปกครองค่ะ
ค่ะนะคะเด็กๆคะอย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ
อ่า
ครูแอปกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ครูแอปกำลังระบายสีค่ะ นี่ครูแอปมาวาดรูประบายสีค่ะครูจ๋อม
โอ้วันนี้จะพาเด็กๆมาระบายสีกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าวครูแอปวาดรูปอะไรคะ
สวยไหมคะครูจ๋อม เป็นน้องหมีค่ะน้องหมีแล้วก็เป็นงานวันเกิดของน้องหมีค่ะ
โอ้โหงานวันเกิดของน้องหมีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆร่วมกับคุณครูอีกแล้วนะคะเด็กๆคะอย่าลืมกดหัวใจให้คุณครูด้วยนะคะ
อ่า
เป็นกำลังใจให้ครูแอปและครูจอมและพี่วิทย์ด้วยนะคะ ตอนนี้ไหนดูซิ ตอนนี้มีน้องอะไรเข้ามาแล้วบ้างเอ่ย ตอนนี้มีน้องเฟิร์สป 3/2 ค่ะน้องฝนป
ค่ะ
1/5 ค่ะ
มีน้องเข้าออสอนุบาล2/4นะคะ น้องแอมเบสอนุบาล3/4น้องเทสซ่าอนุบาล3/1น้องโมนี่อนุป3/4ค่ะ
ค่ะ
น้องยาน่าป3/5น้องเมเจอร์อนุบาล1/1น้องพาวินป2/5น้องแบมแบมอนุบาล3/1แล้วก็น้องบิงซูอนุบาล1/3ค่ะ
ค่ะและมีน้องเดือนป 3/5 ด้วยค่ะ
มีน้องเดือนป 3/5ด้วยนะคะ
น้องมินนี่อนุบาล 3/1 ก็เข้ามานะคะ
มาเล
เด็กๆเข้ามาแล้วรายงานตัวกับคุณครูได้เลยค่ะวันนี้มาร่วมกิจกรรมสนุกๆกับคุณครูแอปและคุณครูจอมนะคะ
ใช่ค่ะ
ครูแอปค่ะวันนี้มีรางวัลมาให้เด็กๆด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะวันนี้มีรางวัลมาแจกเด็กๆด้วยแต่จะเซอร์ไพรส์นะคะว่าจะเป็นอะไรใช
ว้าว ว้าวมีเซอร์ไพรส์ด้ว่ยอุ้ยครูแอปหัวใจมาเต็มเลยค่ะโอ้โห
มาเยอะไหมคะครูจอม
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะครูแอป
อ้าว
พี่วิทย์มาค่ะ โอเค เด็กๆเข้ามาแล้วกดหัวใจให้คุณครูเลยนะคะ
ค่ะ
มีน้องรายงานตัวเพิ่มนะคะน้องเจ้าขุนอนุบาล
น้อง
2/1 น้องเอย่าอนุบาล 1/2 ก็เข้ามาค่ะ เย
ขอบคุณมากเลย้ค่ะ
ค่ะวิเด็กๆค่ะครูแอปวาดรูป
ใช่ค่ะครูจอม
ว้าวสวยมากเลยครูแอปกำลังระบายสีอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะครูจอมแต่ครูแอปมีสีนิดเดียวเองค่ะครูจอม
มีสีนิดเดียวครูแอปมีสีอะไรบ้างคะ
ครูแอปมีแม่สีแค่3สีเองค่ะมีสีแดงค่ะครูจอม
สีแดง
ใช่แล้วค่ะ
ครูแอปมีสีแดงนะคะ
แล้วก็สีเหลืองค่ะครูจอม
สีเหลืองค่ะ เอ๊ะสีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงคะครูแอป
Yellow ค่ะ
Yellow
แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินค่ะ
วันนี้มีแม่สีแค่3สีเองค่ะครูจอม
อ๋อครูแอปมีแค่3สีแต่ว่ากำลังระบายสีอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครูแอปอยากได้สีเพิ่มไหมคะ
อยากได้มากเลยค่ะครูจอม
โอ้โหอยากได้เพิ่มนะคะไม่ยากเลยค่ะครูแอปค่ะแค่เราเอาสีที่มีอยู่มาผสมกันนะคะเด็กๆก็จะได้สีใหม่อีกเยอะแยะเลยค่ะครูแอป
จริงเหรอคะครูจอม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เด็กๆสามารถร่วมสนุกกับคุณครูได้นะคะวันนี้มีอะไรมาแจกเด็กๆคะพี่วิทย์คะ วันนี้มีอะไรมาแจกเด็กๆเอ่ย อุ๊ยถุงเซอร์ไพรส์ค่ะครูแอปค่ะ
วันนี้จะมีถุงเซอร์ไพรส์นะคะมาแจก ข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะเด็กๆ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยค่ะ
ข้างเด็กๆต้องไปลุ้นที่บ้านนะคะ
อ่า
ข้างในมีอะไรอยู่นะ เด็กๆเข้ามาแล้วรายงานตัวกับคุณครูได้เลยค่ะ นะคะแม่สีของเราก็มีทั้งหมด3สีนะคะ
มีทั้งหมด 3สีค่ะ
มีสีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงินนะคะเดี๋ยวเรามาผสมสีเพิ่มกันนะคะเพื่อที่จะให้ครูแอประบายสีต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะครูจอม
เด็กๆคะถ้าพร้อมแล้วครูจอมจะเริ่มผสมสีแล้วนะเดี๋ยวครูจอมเริ่มผสมสีให้ครูแอปเลยนะเด็กๆคะร่วมสนุกกับคุณครูได้นะคะใครพร้อมแล้วกด1เข้ามาเลยค่ะ
กด 1เข้ามานะคะกด1เคลียร์หน้าจอเข้ามาเลยค่ะ
เด็กๆกด 1เข้ามาได้เลยค่ะ วิธีการตอบคำถามนะคะเด็กๆเด็กๆสามารถพิมพ์คำตอบสแลชด้วยชื่อและห้องของเด็กๆเข้ามานะคะในคอมเมนต์นะคะ
อ๋อ
พร้อมหรือยังนะ โอ้โหน้องแบมบอกว่าน้องแบมพร้อมแล้วค่ะน้องแบมกด1เข้ามาแล้วค่ะครูแอฟ
น้องสแตม3/1ก็มาแล้วนะคะกด1เข้ามาแล้ว
ค่ะ อันแรกเลยนะคะครูแอฟค่ะครูจอมจะผสมสีให้ครูแอฟโดยการเอาสี
สีอะไรคะ
แดงค่ะ
สีแดงค่ะ
สีแดงนะคะผสมกับสีเหลืองค่ะ
สีแดงผสมกับสีเหลือง
สีแดงผสมสีเหลือง เด็กๆลองดูนะคะสีแดงผสมกับสีเหลืองเด็กๆคิดว่าจะได้เป็นสีอะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักสีแดงผสมกับสีเหลืองนะคะครูจอมขอตักใส่นี้เลยนะ
ค่ะ
สีแดงผสมกับสีเหลืองเอ๊ะเราจะได้เป็นสีอะไรนะ เด็กๆสามารถตอบคำถามเข้ามาได้เลยนะคะสีแดงผสมกับสีเหลืองจะเป็นสีอะไรนะ ตอบคำถามเข้ามาสแลชด้วยชื่อและห้องนะคะเด็กๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยครูแอปเริ่มได้สีใหม่แล้วค่ะ ได้สีใหม่แล้วค่ะ
โอ้โห
ได้สีอะไรคะครูแอปคะ
สีส้มค่ะ
สีส้มนั่นเองนะคะสีแดงผสมกับสีเหลืองเราจะได้เป็นสีส้มค่ะเย
เย้้
ครูแอปได้สีเพิ่มแล้วนะคะได้สีส้มนะคะ
โอ้สีส้มค่ะ
เอ๊มีเด็กๆตอบเข้ามาถูกไหมเอ่ย
น้องพอตเตอร์2/1ค่ะ น้องพอตเตอ
น้องพอตเตอร์อนุบาล
ร์
2/1 ค่ะ
2/1 ตอบถูกในข้อนี้ไปนะคะได้รับถุงเซอร์ไพรส์เลยค่ะ
ถุงเซอร์ไพรส์เลยนะคะ
ดีใจด้วยนะคะ
ไปลุ้นที่บ้านนะคะ สีแดงผสมกับสีเหลืองเราจะได้สี
สีส้มนั่นเองค่ะ
ส้มค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะกด2เข้ามาเลยค่ะครูจอมจะ
กด 2ค่ะ
ผสมสีที่2แล้วนะคะผสมสีที่2แล้วนะคะ ผสมสีที่2ครูแอปอยากได้สีอะไรไหมอยากได้สีอะไรพิเศษไหมคะ
ครูแฮปจริงๆแล้วอยากได้สีรุ้งค่ะครูจำค่ะ
อู้ สีรุ้ง
สีรุ้งเลยค่ะ
สีรุ้งเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาไว้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
อันที่2นะคะครูจอมจะเอาสี เหลืองค่ะ
สีเหลืองผสมกับสีอะไรคะครูจอม
สีน้ำเงินค่ะ
อ้าวเหลืองผสมกับสี น้ำเงิน
เหลืองผสมกับน้ำเงินนะคะเด็กๆคะเด็กๆรู้หรือยังเอ่ยว่าถ้าสีเหลือง สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน จะเกิดสีอะไรนะจะได้เป็นสีอะไรนะ
สีอะไรคะ
ได้สีอะไรนะใครรู้คำตอบแล้วกดคำตอบเข้ามาได้เลยนะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะครูจอม
ใช่ค่ะเหลืองผสมกับน้ำเงินนะคะ ได้สีอะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆตอบเข้ามาได้เลยนะคะ
อุ้ยเหมือนครูแอฟจะรู้แล้วค่ะ
วิครูแอปรู้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะอ๋อ
เด็กๆรู้หรือยังเอ่ย
เด็กๆรู้หรือยังคะ
ได้สีอะไรคะครูแอป
ได้สี
อุ้ยอุ้ย
เขียวค่ะ
สีเขียวนั่นเอ
ได้สีเขียวนั่น
งโอ้โห สีเหลืองนะคะเด็กๆผสมกับสีน้ำเงินจะได้เป็นสีเขียวค่ะ
เขียวค่ะ
มีเด็กๆตอบถูกไหมเอ่ย น้องพอตเตอร์ตอบเป็นคนแรกอีกแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้ได้ไปแล้วแต่รอบนี้ให้เป็นน้อง
ภูผาค่ะ
ภูผาอนุบาล 1/3 ค่ะ
ทับสามค่ะเย้
เฮ น้องภูผาอนุบาล1/3นะคะ เมื่อกี้สีอะไรนะคะครูแอป
เมื่อกี้สีเหลืองค่ะกับ
สีเหลือง ผสมกับสี
น้ำเงินค่ะ
น้ำเงินได้เป็นสี
สีเขียวค่ะ
ได้เป็นสีเขียวนะคะ ต่อไปค่ะครูแอปค่ะสีที่3ค่ะเด็กๆกด3เข้ามาได้เลยค่ะ
กด3เคลียร์หน้าจอมาเลยนะคะ
กด3เข้ามาได้เลยค่ะ โอเคครูจอมจะเอาสีแดงค่ะ
สีแดงผสมอะไรคะครูจอมผสมสีอะไร
ผสมกับสีน้ำเงินค่ะ
สีแดงผสมกับสีน้ำเงินจะได้สีอะไรนะ
สีแดงผสมกับสีน้ำเงินเด็กๆคิดว่าจะได้สีอะไรเอ่ย
แล้ว
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆตอบเข้ามาได้เลยค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
สีแดงผสมกับสีน้ำเงินเราจะได้สีอะไรนะ
ว้าว
ได้สีอะไรนะครูแอปลองผสมนะคะแดงผสมน้ำเงิน
อุ้ยครูแอปรู้แล้วค่ะ
อุ้ยเกิดสีใหม่แล้วค่ะเด็กๆสีแดงผสมสีน้ำเงินได้สีอะไรนะ
มีสีใหม่แล้ว
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกครูแอปรู้แล้วเด็กๆรู้หรือยังเอ่ยพี่วิทย์รู้ไหมคะ พี่วิทย์รู้ไหมคะ ได้สีอะไรคะ สี
สีม่วงค่ะ
ม่วงค่ะ สีแดงนะคะเด็กๆผสมกับสีน้ำเงินก็จะได้สี
สีม่วงค่ะ
ม่วงนั่นเองนะคะ
ได้เลย
มีตอบถูกไหมคะมีเด็กๆตอบถูกเข้ามาไหมเอ่ย
มีไหมคะ น้องอะไรคะ
น้องอะไรคะ น้องบิงซูอนุบาล1/3ค่ะ รับไปเลยถุงเซอร์ไพรส์นะคะ ไปเปิดที่บ้านเนาะ
ดีใจด้วยค่ะ
ข้างในเป็นอะไรไม่รู้ครูแอฟ
ไม่รู้จริงๆค่ะอันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
<laughs> โอ้อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆ
เซอร์ไพรส์จริงๆ
นะคะอ่ะครูแอฟขาเมื่อกี้เราได้สีม่วง
ค่ะ
สีเขียวแล้วก็สีส้มไปแล้วนะคะ
แล้วก็สีส้มมาแล้วค่ะ
วันนี้ครูจอมแอบเอาสีขาวมาด้วยค่ะเด็กๆ สีขาว ครูจอมแอบเอาสีขาวมาด้วยนะ
โอ้คุณจอมมีสีขาวด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ จะเอามาผสมให้ครูแอปอะค่ะ
ได้เลยค่ะ
ครูแอปอยากรู้ไหมคะว่าสีขาวไปผสมกับสีอื่นๆ จะได้สีอะไรอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะคุณจอม
เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้กดหัวใจเข้ามาเลยค่ะ
ขอหัวใจหน่อยนะคะ
ขอหัวใจหน่อยค่ะอุ้ยครูแอปวันนี้นะเรามีเสื้อด้วยนะคะ
ค่ะ
เรามีเสื้อด้วย
เรามีเสื้อด้วยอุ้ยสีเดียวกันเลยค่ะคุณจอม
เสื้อ เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ใช่ วันนี้ถ้าหัวใจถึง 300 ดวงนะคะ ถ้าหัวใจถึง 300 ดวงครูจอมแจกเสื้อเด็กๆไปเลยค่ะ เอ๊ะจะถึงไหมนะ จะถึงไหมนะ กดหัวใจเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานเราจะนับหัวใจนะ
ใช่ค่ะ
ทีมงานนับไหวไหมคะ
ไหวไหมคะไหวค่ะ
ไหวค่ะ โอ้โห
เด็ก กดส่งเข้ามารัวๆเลยนะคะ
กดเข้ามาเลย แต่ข้อนี้นะคะเด็กๆ ข้อนี้เด็กๆกด 4 เข้ามาก่อนค่ะ ข้อนี้จะเป็นถุงเซอร์ไพรส์ก่อนนะคะ
สี่ค่ะ
ถุงเซอร์ไพรส์ กด 4 เข้ามาเลยค่ะ ใครพร้อมแล้วกด 4 เข้ามาเลยค่ะ กด 4 นะคะ
กดสี่ค่ะ
เมื่อกี้ครูจอมบอกว่าครูจอมเอาสีขาวเนาะ
ใช่ค่ะ
สีขาวมาครูจอมจะเอาไปผสมกับสีแดงค่ะครูแอป
สีแดงเหรอคะครูจอม
ใช่ค่ะ ขาวผสมกับแดง
เอ๊
เด็กๆคิดว่าจะได้เป็นสีอะไรนะ
ขาวผสมกับแด
ขาวผสมกับแดงค่ะ
ง
เด็กๆตอบเข้ามาได้เลยค่ะ
สีอะไรคะ เดี๋ยวครูแอป ผสมก่อนนะคะ
เอ๊สีอะไรนะ สีขาวผสมกับสีแดง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะครูแอปลองผสมนะคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
สีขาวผสมกับสีแดง ได้เป็นสีอะไรเอ่ยครูแอปรู้หรือยังเอ่ย
รู้แล้วค่ะ
รู้แล้ว อุ๊ยเด็กๆก็รู้แล
เด็กๆรู้ยังคะโอ้เด็กๆก็รู้แล้วเหรอคะ
้ว ใช่ค่ะเด็กๆตอบเข้ามาเต็มเลยค่ะ เอ๊จะเหมือนของเด็กๆไหมนะ สีขาวผสมกับสีแดง ได้ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้เป็นสี
ได้เป็นสีชมพูค่ะ
ชมพูนั่นเองนะ
ชมพูพิงค์
คะ แดงได้ มีน้องตอบน้องอะไรตอบถูกเข้ามานะคะ
โอ้ น้องฝน
น้องฝนป.1/5 ค่ะ
ได้ถุงเซอร์ไพรส์ไปเลยนะคะ
เอาถุงเซอร์ไพรส์ไปก่อนนะคะข้อที่4นะถุงเซอร์ไพรส์นะคะ ต่อไปค่ะ ครูจอมจะผสมสีที่5ค่ะครูแอป
อุ้ย สีที่5เหรอคะงั้นกด 5 เข้ามาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เด็กกด5 เข้ามาได้เลยค่ะ
กด5เข้ามาเลยค่ะ
เด็กๆกด5เข้ามาได้เลยค่ะสีที่5แล้วนะสีที่5เป็นถุงเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมนะคะถุงเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมเพราะตอนนี้หัวใจยังไม่ถึง300อะค่ะ
ใช่ค่ะ อุ้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะหัวใจยังไม่ถึง300อะค่ะครูแอป
อ๋อกดหัวใจก่อนค่ะ
ขาดอีก 150ดวง
150โอ้โห ขาดอีก150นะคะ
ขาดอีก 150 ดวง
ขออีก 150 ค่ะ
เสื้อเราจะออกเนาะขาดอีก
ค่ะ
150ดวงเด็กๆช่วยกันกดหัวใจเข้ามา หัวใจ love love โอเค
ค่ะ love love เลยค่ะ
ข้อที่5นะคะข้อที่5ครูจำ
สีขาว
ขาวค่ะ ผสมกับสีน้ำเงินค่ะ
ขาวน้ำเงินเหรอคะ
ขาวกับน้ำเงินคิดว่าจะเป็นสีอะไรนะ
ขาวน้ำเงิน
ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบเข้ามาได้เลยค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
สีขาวผสมกับสีน้ำเงิน
ครูแอปลองก่อนนะคะ
ครูแอปลองดูนะคะ สีขาวผสมกับสีน้ำเงิน
เอ
เอ๊ได้สีอะไรนะ เด็กๆตอบเข้ามาหรือยังเอ่ย ตอบเข้ามาหรือยังเอ่ย
วิครูแอปรู้แล้วค่ะ
ครูแอปรู้แล้ว
ใช่ค่ะ
พี่วิทย์รู้ไหมคะ ไม่รู้พี่วิทย์บอกยังไม่รู้
โอ้พี่วิทย์ไม่รู้เหรอคะนี่พี่วิทย์ดูครูแอป
ใช่ พี่วิทย์ดูครูแอปวิทย์ได้สีอะไร
สีอะไรคะ
พี่วิทย์ตอบมาแล้วค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอคำตอบจากเด็กๆนะคะ
ครูแอปรู้แล้วค่ะ
สีขาวผสมกับสีน้ำเงินจะได้เป็นสี
สีฟ้านั่นเองค่ะ
ฟ้าค่ะ เย้ เอ๊มีเด็กๆตอบถูกไหมเอ่ย
ค่ะแต่ว่าขอส่งไปให้น้องหยกอนุบาล1/3
น้องที่ได้รางวัลถุงเซอร์ไพรส์ไปข้อนี้นะคะคือน้อง
น้องหยกค่ะ
หยกอนุบาล1/3 ค่ะ
1/3 ค่ะ
นะคะแต่ว่าน้องพอตเตอร์ตอบเป็นคนแรกเนาะน้องพอตเตอร์ได้ไปแล้วนะคะ
สละให้เพื่อนนะคะแบ่งกันนะคะ
แบ่งกัน ข้อสุดท้ายค่ะครูแอปค่ะ
อ้าวข้อสุดท้ายแล้วเหรอคะ
ไม่รู้ว่าเสื้อเราจะออกหรือเปล่าหัวใจถึงยังคะทีมงานค่ะหัวใจถึงไหมคะ
ถึงไหมคะ อีก 50ดวงเหรอคะโอ
อุ้ยขาดอีก 50 ดวงโอ้โห
้
ขาดอีก50ดวงอ่ะเราเก็บกลับบ้าน
อ่ะแล้วครูแอปไปใส่เองได้ไหมคะ
ดีไหม เอาครูแอปจะใส่เองอุ้ยนี่ของเด็กค่ะ
อ๋อของเด็กเหรอคะโอ้ย่เสียดายจัง
ใช เป็นของเด็กด้วย
เนี่ยสีฟ้าเหมือนกันเลย
ใครอยากได้กดหัวใจเข้ามาเลยค่ะกดหัวใจ
ขอหัวใจรัวๆ
love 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 love
ค่ะ
ถึงแล้วนะถึงแล้วนะ เหลืออีก 20 ดวง
เหลือ 20 ดวง ค่ะ
โอ้โห
แอดมินได้ทำการนับเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือ 20 ดวงค่ะ
เหลืออีก 20 ดวงนะ ข้อนี้ยากมากเลยค่ะครูแอป
ยากเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ครบแล้วค่ะ
โอ้โหครบแล้วค่ะ หัวใจ300ดวงโอ้โห
300 ดวง
แอดมินนับเหนื่อยเลยค่ะ
เหนื่อยเลยค่ะ นับเหนื่อยเลยค่ะ
โอเค
ก่อนที่จะตอบ
เด็กๆค่ะ กด
6ค่ะครูจอมกด 6 เคลียร์หน้าจอมาเลยค่ะ
6 ค่ะ กด 6 เข้ามาเลยค่ะ ใครพร้อมแล้วกด 6 เข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวพี่วิทย์เตรียมแจกเสื้อเด็กๆนะคะ โอเค โอ้โหหัวใจมาเพิ่มเยอะเลยค่ะ กด 6 กด 6 เข้ามาเลยค่ะข้อสุดท้ายนะคะครูจำมีแม่สีมีสีอะไรบ้างคะ
ข้อสุดท้ายค่ะ แม่สีมีสี แดงนะคะ
แดง
แล้วเหลือง
เหลือง
แล้วก็น้ำเงินค่ะครูจอมมี3สีค่ะ
นี่เลยครูแอป
ยังไงคะ
เอาสีน้ำเงินผสมสีเหลืองและ
สีแดงด้วยเหรอคะอ๋อ 3 สีเลยค่ะ
ผสมสีแดงใช่ค่ะ 3สีเลยค่ะจะได้เป็นสีอะไรเอ่ยโอ้โห
ว้าว
แดงเหลืองน้ำเงินผสมกันได้เป็นสีอะไรนะเด็กๆตอบเข้ามาได้เลยค่ะ
แดงเหลือง สีอะไรนะ ติ๊กตอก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 
แดงเหลืองน้ำเงิน
ติ๊กตอก
นะคะผสมกันจะได้เป็นสีอะไรเอ่ย
อ้าวแอปลองก่อนนะคะ
ครูแอปลองเลยครูแอปลองเลยพี่วิทย์รู้ไหมคะสีแดงผสมสีเหลืองผสมสีน้ำเงินจะได้เป็นสีอะไรนะ อ๋อพี่วิทย์รู้แล้วค่ะครูแอป
พี่วิทย์รู้เหรอคะ
ใช่ค่ะเด็กๆรู้หรือยังเอ่ย
อ้าวครูแอปก็รู้ค่ะ
สีแดงผสมสีเหลืองผสมสีน้ำเงินจะได้เป็นสีอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ได้เป็นสีอะไรนะ ได้เป็นสี น้ำ สีอะไรคะ สี ยังไม่เฉลยนะยังไม่เฉลยนะเอารอเด็กๆตอบเข้ามาก่อนนะคะ
ยังไม่เฉลย
แดงผสมเหลืองผสมน้ำเงินนะได้เป็นสี อะไรนะ
สีอะไรนะ
อะไรไม่บอกสี ได้เป็นสี ดำค่ะ เย้ มีเด็กๆตอบถูกไหมเอ่ย น้องแบมแบมอนุบาล3/1นะคะรับไปเลยเสื้อ
เย
MV Kids นะคะ
้ดีใจด้วยค่ะน้องแบมแบมได้เสื้อไปเลยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะค่ะครูแอปค่ะเราได้สีเยอะแยะเลยคราวนี้ครูแอประบายสีเลยไหมคะ
คราวนี้ เดี๋ยวครูแอประบายสีค่ะครูจอม
โอ้โห รอบนี้เราได้เด็กๆได้รางวัลไปเยอะเลยค่ะทั้งถุงเซอร์ไพรส์แล้วก็เสื้อนะคะ
โอ้
เด็กๆค่ะสีนะคะก็แบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะก็คือสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเช่นสีโปสเตอร์นะคะ นี่สีโปสเตอร์ที่เราใช้กันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็2นะคะก็คือสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเช่นสีของสายรุ้งสีของพืชนะคะแต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราใช้สีกำหนดแทนวันต่างๆด้วยค่ะแต่ละวันก็จะมีสีกำหนดอยู่นะคะ ครูแอปรู้ไหมคะว่าวันอาทิตย์กำหนดด้วยสีอะไรเอ่ย
วันอาทิตย์สีแดงค่ะ
ว้าววันอาทิตย์สีแดงนะคะต่อไปวันจันทร์สีอะไรคะ
ใช่ค่ะ สีอะไรนะเด็กๆรู้ไหมคะ
สี
สีเหลือง
เหลือง วันอังคารสีชมพู
ชมพู
วันพุธ
สีเขียวล่ะค่ะ
สีเขียว วันพฤหัสบดีสี
สีส้มค่ะ
ส้มและวันศุกร์สี
สีฟ้าค่ะ
ฟ้า อีกวันวันเสาร์
ม่วงค่ะ
สีม่วงนะคะ เด็กขาเห็นไหมแต่ละวันก็จะมีสีประจำวันด้วยนะคะวันนี้คุณครูก็มีเพลง
ค่ะ เหรอคะ
มีเพลงมาเด็กๆด้วยก็คือ1สัปดาห์มี7วันนะคะครูแอปจะเต้นไปพร้อมเด็กๆไหมคะ
เต้นค่ะ
เต้นนะคะโอเคทางถ้าเต้นเราพร้อมแล้วเรายืนขึ้นเลยค่ะครูแอปค่ะเด็กๆยืนขึ้นเลยค่ะ
ยืนขึ้นเลย ยืนขึ้นเลยค่ะ
โอเควันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะคะ
โอ้โอมีแขกรับเชิญด้วย
ใช่ เด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆจับเอวเลยค่ะ
จับเอวค่ะ
สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน หรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ก็อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอเข้าใจว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึง7 วัน วันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพูอารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหนวันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้มวันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้าวันเสาร์เป็นวันสนุกมีสีม่วงคู่กันนะคะก็ครบ7 วัน 7 สี หนึ่งสัปดาห์มี7 วันนะคะ วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธ สีเขียว วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์สีฟ้าแล้วก็วันเสาร์สีม่วงนะคะเด็กๆ สัปดาห์หนึ่งมี7 วันหรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ก็อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอเข้าใจว่ามีสีอะไรบางอยู่คู่กันถึง7 วัน วันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพูอารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหนวันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้มวันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้าวันเสาร์เป็นวันสนุกมีสีม่วงคู่กันนะคะก็ครบ7 วัน 7 สี
เย้ ค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ เด็กๆสนุกไหมเอ่ยเด็กๆมาร่วมกิจกรรมกับคุณครูสนุกไหมคะ สนุกค่ะ สุดท้ายนะคะครูแอปค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในไลฟ์ของเรานะคะ แล้วก็หวังว่าจะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราทุกๆ ครั้งที่เราไลฟ์เลยค่ะ ในวันจันทร์และวันพุธเวลา 11:30 ถึงเที่ยงนะคะ โดยประมาณ แล้วก็จะมีย้อนหลัง rerun ได้ที่ YouTube ค่ะ ทางช่อง MV Kids เวลาบ่าย 3:30 โดยประมาณค่ะ
ค่ะ และเด็กๆคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์
กดไล ค์
กดแชร์และกดติดตามเพจโรงเรียนเราด้วยนะคะ
กดแชร์ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ครูจอมครูแอฟ พี่วิทย์และเด็กๆนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย